สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยว พาเที่ยวพากินก็อยู่ที่ร้านเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้มี หนุ่มจากกรุงเทพมาเยี่ยมนะคะ ไปดูซิว่าใครนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านของเรานี่เองนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปสาขาวัดดุงนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครแวะไปแวะมาเชิญทักทายคุณป้าสายเปรี้ยวได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ ไปดูหนุ่มจากกรุงเทพนะคะ ว่าใครเอ่ย ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านของเรานะคะ ไปดูหนุ่มหล่อจากกทมนะคะ ไปดูซิว่าใครมาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเรา จากกรุงเทพเลยนะคะ จากกรุงเทพเลยนะคะ เราก็ถ่ายมั่งนะคะ สวัสดีค่ะเดอะแม็กนะคะเดอะแม็กนะคะ เดอะแม็กปูนด่วนของเรานะคะ ดูสิย้อนศรไปหน่อยนะคะ ย้อนศรไปหน่อย <laughs> แวะมาแวะนะคะ มาแวะวันเนี้ยเซอร์ไพรส์เลยนะคะเซอร์ไพรส์เลย <laughs> ขับรถกี่กิโลคะเดอะแม็ก
650ครับถึงที่นี่
650ใช่ พักอยู่กรุงเทพหรือพักอยู่ไสเฮ้
พักอยู่บางบัวทองครับ
บางบัวทองเนาะ ออกถนนตะวันออกเลยเนาะโอ้ตะวันตกเนาะ
ตะวันตกครับ
ออกตะวันตกตะวันตกบ่ค่อยได้แล่นแหมแล่นแต่ตะวันออก <laughs> ถนนตะวันออก <laughs> เพราะว่าบ้านน้องสาวอยู่สมุทรปราการ <laughs> ขอบคุณที่แวะนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะนะคะ ตัวจริงรูปหล่อกว่าในนั้นนะคะ ดูสิดิ <laughs> มีคนข้างๆสำลักก๋วยเตี๋ยวนะคะ <laughs> มีคนข้างๆสำลักก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ <laughs> แบรนด์นี้ไปเรียนมาจากกรุงเทพนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือปอประทีปนี่ อันนั่นเท่าใดรู้บ่ค่าเรียน250,000ค่าเรียนเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรนะช้อนอันเดียวก็ไม่ให้นะ <laughs> เป็นแบรนด์ของเขาค่ะ เป็นแบรนด์ของเขา
เกี่ยงตัวแล้วครับ
วันนี้เราก็ เดอะแม็กขับรถมาไกลนะคะ เราก็ให้ อเมริกาโน่ยูสุไปนะคะ จะได้เปรี้ยวๆ แล้วก็มีอเมริกาโน่น้ำอเมริกาโน่อยู่ข้างบนยูสุอยู่ข้างล่าง แต่ตอนนี้คนเข้ากันเลยนะคะ จะได้สดชื่นสดชื่นค่ะ นะคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการมาแวะเยี่ยมกันนะคะ เดอะแม็กนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดอะแม็กนะคะ เดอะแม็กปูนด่วนนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย